On the street. Sir,
กิ๊กจ๋า
me.
จังหวะนี้
It's cold.
หนูหันหลังให้พี่หน่อยครับ
There's
ค่อยๆก้มลง
tell me. He walks on.
กิ๊กแท้แน่ๆดีเจไนท์เสร็จไปแล้วรอบหนึ่ง
Starts to whistle as he crosses the street. Seems
ไอ้นี่เผลอไม่ได้เลย
be there.
ให้โคโยตี้หันหลังจะล่อตูดอย่างเดียวเลย
ก็ไปกับมึงนะแน่
You mean paradise.
เดี๋ยววันนี้มึงรับนะ
พี่ตอมเอ้ย ก็มึงดูต้นทางให้กูครับ
ดีเจไนท์ชอบท่าแปลกด้วย
เดี๋ยวออสกดตัวเขียวกดตัวเขียว มันทำโอเค แล้วฝากด้วยนะครับเรื่องราวการขนย้ายนะครับหรือส่งของนะฮะได้มาตรฐานนะครับติดต่อดีเจออสได้เลยนะครับราคาเป็นกันเองนะครับวันนี้นะฮะ
ขอบคุณครับ
ช่วยกันมาหากินก่อนเร็ว อุบะ ขาซ้ายต้องยกเลยลูก ถ้าเต้นขนาดนี้ไม่มีใครดูกูหรอก
วันนี้ทักทายเสี่ยบอยด้วยนะครับภูผายานยนต์ฮะ
สวัสดีพี่บอยด้วยครับ